สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศี กันย์ลัคนากันย์นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ part คนโสด คนมีคู่ และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ มาเริ่มกันที่ part คนโสด สถานการณ์ความรักกันย์โสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ part ในฝั่งของคุณนะคะ สถานการณ์นะ Chariot นะคะ 3 เหรียญ Page of Pentacles Queen of Wands แล้วก็ 9 ถ้วยนะคะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่น นะคะ มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ของคุณนะคะ หรือคนที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะ ได้แก่มังกรพฤษภหรือกันย์นะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ แล้วก็ชาว มีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น LGBT LGBTQ ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะ แล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะ คุณนะคะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆจากการเดินทางเกี่ยวกับงานของคุณ ติดต่อประสานงานนะคะ คนเนี่ยไม่น่าจะอยู่ไกลตัวนะ คนคนนี้ คนที่จะเข้ามาเนี่ยไม่ได้ไกลตัว หมายถึงว่า โอกาสที่คุณได้เจอเนี่ยนะคะ ไม่ต้อง action ตัวเองอะไรมากมายเลยนะ ดูเหมือนคนคนนี้เข้ามาก็ คุณน่าจะเปิดใจคุยได้แหละ ตอนแรกคุณรู้สึกว่า ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเขาจะเข้ามาจีบนะคะ เหมือนจะเข้ามาคุยด้วยเรื่อง นะคะ ธุระ มากกว่านะ แล้วก็ ค่อยๆนะคะ เหมือนค่อยๆเปิดอกเปิดใจกันไปนะคะ เหมือนเข้ามาในลักษณะที่ไม่ได้จีบโดยตรงนะ ของฝั่งคุณนะคะ โอเค ทีนี้ดูฝั่งของคนที่เข้ามาบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะ King of Swords นะคะ 7 ถ้วยนะ 6 ดาบ 5 เหรียญ แล้วก็ 2 ถ้วยนะคะ โอเค คนคนนี้ดูเหมือนจะมีตัวเลือกนะ มีตัวเลือกมากกว่า 2 คนนะคะ มีการตัดอกตัดใจนะคะ หรือ โดนเทหรือเทใครคนหนึ่งมาก่อนหน้านี้นะคะ หรือในช่วงของ ต้นไตรมาสนะคะ มีงอนมีง้อมีอะไรกันบ้าง แล้วก็มีคนในใจนะ คือเขาไม่ได้โสดเพียวๆ มีการดงการเดทบ้างอะไรบ้าง แต่พอมาเจอคุณเนี่ย ดูเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะถูกตาต้องใจคุณมากกว่าตัวเลือกอื่นๆที่เขามี นะคะ รู้สึกว่าคุณมีอะไรที่ดูน่าสนใจ มีแรงดึงดูดบางอย่างนะคะ ต่อตัวเขาเนาะ ขอขยายสถานการณ์ความรักหน่อย ภัยธรรมชาตินะคะ ดวงชะตา เดทนะคะ แล้วก็หลักฐาน นะคะ ฝั่งของเขาล่ะ โชคลาภ โจรกรรม สมาธิ แล้วก็ประธานพรนะคะ อย่างที่บอกเลยฝั่งของเขาก็คือ มีการ น่าจะแอบคุยกับอีกคนนึง หรือมีคนนึงแล้วแอบมาคุยแล้วมาเจอคุณ แล้วก็อยากที่จะสานสัมพันธ์หรืออยากที่จะทำความรู้จักคุณ แต่อาจจะไม่กระตกกระตากมากนะคะ เข้าไป ทำความรู้จักในแบบที่เนียนๆนะคะ ในแบบเนียนๆ แล้วก็ค่อยๆจีบไปเป็น step ของเขานะคะ แต่มองแล้วนะ เขาน่าจะถูกใจคุณพอสมควรเลยนะคะ เนี่ยเหมือนเจอคนที่ ตรงสเปคถูกใจ แต่สำหรับคุณ คุณรู้สึกว่าคุยกันเป็นในลักษณะของความเป็นเพื่อนไปก่อน เพราะคุณอาจจะมีความตังหงิดตังหงิดใจเกี่ยวกับคนคนนี้พอสมควร เพราะดูท่าทางแล้วเขาไม่น่าเป็นคนโสดอ่ะ เขาดูไม่น่าเชื่อเลยที่จะเป็นคนโสดได้นะคะ ทีนี้ต่อไปมาดูความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันบ้าง เขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ Justice Page of Pentacles นะคะ 3เหรียญ 10ถ้วย เห็นไหมว่าเขาชอบคุณนะ เห็นไหมบอกแล้ว ว่าเขาชอบคุณมากนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนถูกชะตา ถูกตาต้องใจ ตกหลุมรักคือสเปคอะ บอกเลยว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นสเปคของเขาแล้วถ้าเขาได้ทำความรู้จักกับคุณไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะชอบคุณมากขึ้นกว่านี้อีก คุณอาจจะเป็นที่หนึ่งในใจเขา แล้วก็ตัวเลือกที่ผ่านมาก็จะเป็นรองรองไปนะคะ แต่อาจจะเป็น ความตื่นเต้นครั้งใหม่ของเขาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งนะ ส่วนตัวคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง 7ถ้วยเนี่ย เห็นไหมว่าคุณรู้สึกได้เลยว่าเขาน่าจะมีตัวเลือกนะคะ คุณยังชั่งใจอยู่นะ เดวิล 4เหรียญ พยายามที่จะ control ความรู้สึกตัวเองนะคะ control ความรู้สึกตัวเองไม่ให้ลงใจไปกับเขาเยอะ นะคะ ไม่อยากที่จะเสียใจทีหลังอีกนะคะ และบางคนอาจจะมีคนในใจด้วยอย่างเช่น บางคนยังมีอดีตที่ยังคงคิดถึงอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ยังตัดไม่ขาดบอกด้วยคนนี้เข้ามา ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคะ แต่ก็มีความกังวลค่อนข้างสูง กลัวจะเป็นแบบ รักเก่าหรือเปล่า กลัวคนคนนี้จะมาแบบเจ้าชู้มาฉาบฉวยมาเป็นแบบคนเก่าๆที่เข้ามาหรือเปล่า โน่นนั่นนี่นะคะ คุณมีความระวังตัวเองค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นะคะ เลยอยากที่จะไปแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันไปก่อน ขอดูความรู้สึกลึกๆของเขาหน่อย ไม่นะ ไม่ได้เป็น ไม่ได้อย่างนั้นได้ไงคุณนะถูกแล้ว คุณก็คิดถูกแล้วว่าฉันมีตัวเลือก แต่ฉันชอบเธอจริงๆนะ มันไม่ได้เป็นแบบแนวเข้ามาฉาบฉวยแบบที่เธอคิดแบบคนเก่าของเธอหรอกนะ นะคะ ฉันกำลังเข้ามาเชื่อสิ หมายถึงว่าคนคนนี้ กำลังจะมา กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เชื่อสินะคะ Seek professional advice นะคะ ฉันจากไปเพราะว่าคุณบอกฉัน อันเนี้ย บางคนอาจจะได้ไปต่อ หมายถึงว่าได้คุยกันต่อ ได้สานสัมพันธ์กันต่อ แต่บางคน อาจจะ ทำการพูดคุยนะคะ แต่ไม่ได้ไปต่อ เพราะว่าคุณอาจจะมีการสื่อสารบางอย่างกับเขา อาจจะอยู่กันแค่เพื่อนนะคะ หรือมีการสื่อสารบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าโอเค คุณไม่อยากไปต่อ หรือคุณไม่อยากที่จะทำความรู้จักเขาต่อ หรือเป็นแค่เพื่อนกันไปอะไรเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกว่า โอเค ฉันอาจจะไม่เหมาะที่จะอยู่ในจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะ บทสรุป โสด คนโสดจะเป็นยังไง 9 ดาบนะคะ Temperance Death นะคะ โอเค บางคนผ่านเรื่องราวของการจบไปนะคะ แล้วบางคนเจอคนใหม่แล้วทำให้ระลึกถึงคนเก่า เพราะมีบางอย่างที่เหมือนกันหรือมีความกลัว มีความกังวลว่าจะเหมือนอดีตที่ผ่านมาไหมนะคะ แต่บอกเลยว่าโชคชะตาได้หมุนเวียนเปลี่ยนไป อดีตผ่านไปคนใหม่กำลังเข้ามา ทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะเปิดรับเอาไว้ไหม นะคะ ถามว่าคนนี้คุยได้ไหมคุยได้ แต่นั่นแหละก็อย่าเพิ่งลงใจมากเพราะเขาก็มีตัวเลือกนะคะ มีตัวเลือกแต่ไม่ได้มีแฟนอะ พูดง่ายๆว่าก็เป็นคนคุยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเลือก มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะ This could be the one มองว่าคนคนนี้ เป็นคนที่ใช่พอสมควรนะ ถ้าคุณเปิดใจเร็วๆนี้แหละค่ะ เขาจะเข้ามานะคะ เร็วๆนี้เขาจะเข้ามา ลูกของเขาอาจจะดูมีความเจ้าชู้นะคะ แต่ว่า โฟกัสที่ความรู้สึกคือเขาชอบคุณจริงๆ อยู่ที่คุณจะโฟกัสแบบไหนนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของคุณนะ 4ถ้วย 8ดาบ 2ดาบ Queen of Wands แล้วก็ 9 ถ้วยนะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แล้วก็LGBT LGBTQ ต่างๆ ก็ค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ คุณรู้สึกว่าในช่วงเนี้ย คุณพยายามหยิบยื่นอะไร พยายามเข้าหา พยายามพูดคุยดูเหมือนแชทจะหนักขวานะคะ จะหนักอยู่ฝั่งเดียวเลย ฝั่งของเขาจะดูแบบ ตอบช้า ไม่ค่อยตอบ ไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยจะโทรกลับด้วยซ้ำ ไม่ค่อยกดไลค์ ไม่ค่อยส่องสตอรี่ ดูเหมือนห่างๆไป ดูเหมือนเขากำลังโฟกัสบางอย่างอยู่ ดูเหมือนเขาไม่ค่อยได้แบบ สนใจคุณเท่าที่ควร นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า จะไปต่อไหมอะ ขาเนี่ยจะก้าวออกมาก็ก้าวไม่สุด จะอยู่ต่อก็รู้สึกว่ามีความสับสน นะคะ สับสนจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ฉันอยู่ในจุดไหนของเธอนะคะ รู้สึกว่าอยากจะคุยมากเลยนะคะ ระวังนี้ที่จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร เพราะการสื่อสารออกไปเนี่ย หลักๆเลย คล้ายๆว่าจะเป็นการสื่อสารทางเดียว เพราะสิ่งที่เราได้คำตอบมานั้นค่อนข้างกำกวมและอ้อมค้อม และยังเป็นคำตอบที่ทำให้คุณสับสนอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไง สถานการณ์ความรักในฝั่งของคนคุย เจ็ดไม้เท้านะคะ เขามีบางอย่างปิดกั้นอยู่นะคะ เพราะว่าเขาน่าจะตกลงปลงใจที่จะ สานสัมพันธ์กับใครบางคนนะคะ นี่ไงเห็นไหม สานสัมพันธ์กับใครบางคนอยู่นะคะ หรือบางคนดีกว่าคนที่ มีพันธะอยู่แล้ว มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว มีการคอมมิตเมนต์อยู่แล้ว นะคะ แล้วเขาค่อนข้างที่จะมีกำแพงต่อเรา หรือปิดบังต่อคนของเขา และปิดบังต่อตัวเรา เขาก็เลยไม่ได้มีเวลามากพอ หรือพยายามที่จะหลีกเลี่ยง นะคะ ที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ เพราะต้องใช้เวลา กับคนของเขาพอสมควรนะ ค่อนข้างเห็นเหตุผลแล้วนะคะ ว่าทำไม เขาถึงไม่ได้โฟกัสคุณเท่าไหร่ นะคะ โอเค สถานการณ์เพิ่มเติมคุณโดดเดี่ยวเดียวดาย loneliness นะคะ disappointment นะคะ รู้สึกแบบ ผิดหวังอะไรบางอย่าง แอบฉุนเฉียวด้วยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ หรือสิ่งที่จะทำให้คุณสบายใจมากกว่าที่จะโฟกัสที่เขานะคะ ยิ่งกว่าคนโสดอีกนะคะ สถานการณ์นี้ สำหรับสถานะความสัมพันธ์นี้นะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ ไม่รับฟังอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะเขามีคนสำคัญของเขาอยู่แล้ว และสำหรับคุณเนี่ย มันเป็นลักษณะของแบบยังคลำทางยังไม่รู้เลยว่าจะยังไงนะคะ เขาขอใช้เวลาอยู่กับ sweetheart ของเขานะคะ นิดหนึ่ง นี่แหละเป็นจุดที่ทำไมเขาถึง ไม่ค่อยมี reaction กับเราเท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึก ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง Page of Cups 3เหรียญ 5ดาบ เดี๋ยวเขาพร้อม หรือเขาว่างเขาจะคุยเองนะคะ ถ้าเขาพร้อมหรือเขาว่างเขาจะทักมาคุยเอง แต่ช่วงเนี้ย เขารู้นะว่าเขาทิ้งคุณเอาไว้ให้แบบโดดเดี่ยวเดียวดายใดๆ นะคะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่อยากที่จะหายไปแบบนี้หรอก แต่มันก็เป็นความจำเป็นอะนะ มันก็เป็นความจำเป็นนะคะ แต่ถามว่าความรู้สึกของเขาถึงขั้นรักหรือเปล่า มันก็ ตอบได้เลยว่าไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆ เป็นเชิงแบบความห่วงใยนะคะ แต่ไม่ได้เป็นลักษณะของความรักขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกกันต่อนะคะ ดูฝั่งคุณก่อนละกันนะคะ ว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะ Chariot นะคะ คุณรู้สึกได้เลยว่าเขามีอะไรปิดบังปิดกั้นโกหกหลอกลวงหรือบางอย่างอยู่นะคะ กับคุณ แต่คุณรู้สึกว่าคุณก็ ให้อภัยอีกแล้วอะ คือถ้าเขามาทำดีเราก็รู้สึกว่าใจอ่อนนะคะ เราก็จะใจอ่อนกับเขานะ โอกาสสูงมากเลย เราพยายามปรับ balance ตัวเองนะคะ พยายามที่จะ balance ตัวเองให้ได้ พยายามที่จะเข้าใจ ในสิ่งที่เขา อ้างหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ เพราะเรารู้สึกว่าเหมือนจะยังอยากที่จะมีเขาอยู่นะ หรือจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ขอดูความรู้สึกลึกๆของเขาหน่อย Seek professional advice นะคะ โอเค แล้วอะไรต่อ Time to ground yourself นะคะ เหมือนเขาอยากให้คุณอยู่กับตัวเองอะ อะไรอีก ฉันยังฝันถึงเธอนะ แล้วยังไงอีก ฉันอยากจะเป็นฮีโร่ของเธอนะ ที่รัก บลาบลาบลา นะคะ เหมือนประมาณว่าเป็นความรู้สึกเชิงสานฝัน นะคะ สร้างภาพฝันต่างๆ ทั้งๆที่ตัวเขาเองนั้น ก็เป็นฮีโร่ของ เป็นโลกอีกใบ ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นโลกอีกใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ของเขา แต่เขาดันเป็นโลกทั้งใบของคุณน่ะ บทสรุป 10 ถ้วยนะคะ เราดีกว่าคนที่ มีเจ้าของแล้วนะคะ ดังนั้น 4 เหรียญคือบางทีเราอาจจะยึดติดกับเขามากเกินไป จนบางทีอ่ะมีคนเข้ามาแหละนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามา ถ้าคุณไม่ยึดติดกับเขาคนนี้ มองว่าคุณสามารถเปิดใจกับคนใหม่ได้นะ เพราะคนใหม่ก็ดูไม่ได้เลวร้ายเลยนะคะ ดูจะมาเติมเต็มคุณ ให้คุณรู้สึก สดชื่นสดใส มีชีวิตชีวามากกว่าคนนี้ด้วยซ้ำ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ไม่มีใครตัดสินใจแทนคุณได้ นะคะ Children Chemistry แล้วก็ Healing Family Issue นะคะ ความสัมพันธ์นี้อ่ะ ความตรรกะ ความคิด mindset บางอย่างยังมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูง ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกลึกๆข้างในว่าคุณมีเคมี และตัวเขาค่อนข้างเข้ากันค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นความรู้สึกมันมีความผูกกันค่อนข้างเยอะ แต่ใดๆก็แล้วแต่มันอาจจะไปทำให้บางแบบ มันเกิด issue ใน Family ของใครบางคนหรือเปล่า อันนี้เราก็คงจะต้องมากลับมาตระหนักตรงนี้อีกสักทีหนึ่งนะคะ เพราะคนใหม่ ที่ โสดเนี่ยกำลังจะเข้ามานะคะ อยู่ที่คุณแล้วแหละ ว่าคุณจะยึดติด หรือคุณจะ คว้าโอกาสใหม่นะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ไพ่ฝั่งของคุณนะคะ สถานการณ์ เป็นยังไง 5 เหรียญ 10 เหรียญ Ace of Wands Queen of Wands นะคะ Emperor นะคะ ชาวธาตุไฟอีกแล้วนะ เด่นมากเลยนะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ชาวต่างชาติ คนที่อายุค่อนข้างแตกต่างกันมากๆนะคะ ค่อนข้างเด่น หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณหรือตัวคุณก็ได้นะคะ บอกเลยว่าความสัมพันธ์นะคะ ควรจะมีเวลาให้กับคนรักน้อย เพราะว่าเรื่องงานก็ค่อนข้างเยอะนะคะ มีโปรเจกต์งาน มีนั่นมีนี่ให้ต้องคิดต้องทำ นะคะ หรืออาจจะ ใส่ใจนะคะ หรือโฟกัสที่ความรักน้อยลง แต่คุณก็พยายามที่จะ balance นะคะ เวลาให้ได้แบบจัดแจงเวลานะคะ ให้ได้มีวันพิเศษกับคนรักของคุณเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะไม่ให้เขาได้รู้สึกน้อย ไม่ให้เขาได้รู้สึกขาดหรือเหงานะคะ เพราะคุณก็ get feeling นี้ดีนะคะ คุณพยายามที่จะเข้าใจ คนรัก คือคุณเข้าใจคนรักมากที่สุดอะ และคุณก็อยากที่จะ take care เขา ให้เขาแบบไม่ได้รู้สึกขาดนะคะ ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ในความสัมพันธ์พอสมควรนะ หรือคุณพยายามเป็นคนที่แบบ control ความสัมพันธ์นะคะ แต่ไม่ได้ control ว่าเขาจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ เป็นประมาณว่าจัดแจงอะ เป็นหัวหน้าความสัมพันธ์นะ พูดง่ายๆนะคะ เป็นคนที่จัดแจงหลายๆอย่างในความสัมพันธ์นะ อะไรขาด อะไรเติมเกินยังไงนะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ The Star นะคะ Nine of Pentacles นะคะ Justice นะ 5 ดาบนะคะ 7 ถ้วย บอกเลยนะคะ ว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างเฉิดฉายนะคะ และมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามา เรื่อยๆนะคะ เข้ามาเรื่อยๆ และถ้าเขารู้สึกว่า คุณไม่ให้ความแฟร์กับเขา หรือไม่ให้ความชัดเจน หรือไม่ได้เติมเต็มกับเขาได้มากพอเนี่ย เขาบอกเลยนะคะว่าเขาสามารถที่จะ ไม่เชิงว่าเลิกหรอก แต่อาจจะแบบ ในช่วงที่คุณไม่ได้เติมเต็ม เขาก็อาจจะไปเติมไปให้คนอื่นเติมเต็มได้นะ เขาจะบอกเลยนะคะว่าฉันไม่ใช่ของตายนะ ฉันไม่ใช่ของตายนะ ฉันไม่ใช่ของตาย แล้วฉันก็ มีคนเข้ามาสนใจฉันได้เรื่อยๆ ถ้าเธอไม่สามารถที่จะเติมเต็มในสิ่งที่ฉันต้องการได้ ก็มีคนที่พร้อมจะเติมเต็มนะ นึกออกปะ นะคะ จะเป็นฟีลนี้ ดึงเกมกันแบบนี้นะคะ ต่อไป ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะกลยุทธ์นะคะ ความเครียด คุณก็รู้แหละว่าคนรักของคุณก็ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา คือค่อนข้างมีกลยุทธ์ และคุณก็ต้องรับมือกับกลยุทธ์ตรงนี้ คุณค่อนข้างที่จะเครียดพอสมควรแต่ใดๆ คืออย่างที่บอกว่าคุณพยายามหาเวลานะคะ เพื่อที่จะมาเติมเต็มเขานะคะ แล้วก็พยายามที่จะแบบ เติมเต็มไม่ให้ขาดอะนะคะ ไม่ให้ขาดนะคะ บางครั้งก็แอบมีจินตนาการบ้างว่าโอเค ฉันก็พอจะรู้นะ ว่าเธอก็มีคนเข้ามาหา แต่ก็แอบกลัวเหมือนกันนะบางทีจินตนาการมันก็ทำให้คุณกังวลไปด้วยนะคะ ฝั่งของเขานะคะ หุ่นเชิด กลั่นแกล้ง saving นะคะ แล้วก็คุณไสย แต่คุณไสยในลักษณะเนี้ย คือมันเป็นเรื่องของกลยุทธ์ของเขามากกว่า ที่บอกว่าเขาไม่ใช่ของตาย แล้วเขาไม่ทำตัวเองเป็นของตายแน่นอน เขาพยายามที่จะ control คุณอยู่นะคะ ด้วยวิธีการ อย่างที่บอกค่ะว่าทำตัวไม่ให้เป็นของตาย และทำตัวให้ดูมีอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนขี้หึงนะ เขาเป็นคนขี้หึง แล้วเขาไม่ชอบให้ตัวเองเนี่ยถูกเป็นที่คอรหาได้ว่าแบบ ไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์อะไม่ยอมที่จะ โดนนอกใจ แล้วก็ไม่ยอมที่จะให้คนรักเนี่ย ไม่เห็นค่าเขาประมาณเนี้ยนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีแพทเทิร์นในลักษณะนี้พอสมควร ต่อไปนะคะบทสรุป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ 9ไม้เท้านะคะ 7ดาบ เขาอะต่อให้มีคนเข้ามาชอบมาอะไรเขาอะแต่เป็นตัวเขามากกว่านะคะ ที่พยายามส่อง พยายามสืบ พยายามดูว่าคุณยังไง คุณจะมีใครเข้ามาไหม คุณจะมีแอบคุยกับคนอื่นบ้างไหมนะคะ กลายเป็นตัวเขาที่ว่าระแวงกว่าคุณอีกอะ ระแวงยิ่งกว่า ขี้หึงยิ่งกว่านะคะ กลัวยิ่งกว่า เพราะเขาก็กลัวว่าคุณจะแบบเปิดใจให้กับคนอื่น ถึงแม้เขาจะกลัวว่าตัวเองเป็นของตาย แล้วมีความมั่นพอสมควรว่า ดึงเกมได้เก่ง กลยุทธ์ได้เก่งนะคะ แต่ลึกๆแล้วใจเขาก็มีความกลัวเยอะนะ กลัวว่าคุณจะ ทนเขาไม่ได้แล้ว กลัวว่าคุณจะ ทำอะไรลับหลังเขาแล้วทำให้เขาเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา Tower โอเค คุณก็ไม่ชอบนะ อะไรที่แบบ ไม่คาดคิดอะ ที่ฝั่งเขากระทำแล้วคุณไม่ชอบอะ เซอร์ไพรส์ที่ไม่ค่อยโอเคอะค่ะ แล้วก็เรื่องของการปิดบังการโกหกคุณก็ไม่ชอบ ซึ่งหลายๆครั้งคุณก็จับได้ ไม่เชิงว่าโกหก เพื่อ เพื่อแบบ นอกใจหรืออะไรนะ แต่เป็นคำโกหกเพื่อที่จะทำให้คุณหึงอะ หรือหวงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็ดูออก แต่คุณก็ไม่ชอบนะคะ คุณไม่ชอบอะไรเล่นเกมวิธีเด็กปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ชอบ รู้สึกว่าคุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขานะ จากหน้าไพ่นะคะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะคะ คุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขา แต่ใดๆคือคุณก็เข้าใจแหละว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องเป็นฝ่ายยอมง้อยอมอ่อนให้กับเขาเสมอ นะคะ ขอดูความรู้สึกลึกๆของเขาหน่อยค่ะ ที่มีต่อคุณ ฉันต้องการเวลาจากคุณมากกว่านี้นะ ถ้าในบริบทนี้ I need more time คือฉันคิดว่านะ ตัวเราคิดว่า ฉันต้องการจากคุณมากกว่านี้ บางทีฉันก็กลัวที่จะคุยกับคุณนะ เพราะฉันก็แบบ แอบกังวลอะ คือเขามีความกังวลค่อนข้างเยอะนะ โอเค ฉันแบบคิดเกี่ยวกับ อนาคตของเรานะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวเขามีความเป็นเด็กค่อนข้างสูง นะคะ เธอเคยมองเห็นฉันในแบบนั้นไหม ในแบบที่เป็นภรรยาของคุณ หรือเป็นสามีของคุณ หรือเป็นคนที่ เป็นอนาคตของคุณบ้างไหมนะคะ โอเค ไปต่อกันที่บทสรุป10เหรียญนะคะ การเติมเต็ม 9 เหรียญนะ 9 เหรียญเราก็มา 10 เหรียญนะคะ การขาดอะไรคุณก็พยายามเติมให้เต็มตลอดนะคะ แต่สิ่งที่จะไม่พอก็คือตัวเขามากกว่า Ace of Cups เพราะเขาเล่นเกมเยอะเกินไป นะคะ ถ้าเขาไม่เล่นเกมแล้วมาทำตัวให้ปกติสุขเนี่ย คุณก็ไม่มีทางที่จะมองว่าเขาเป็นของตายหรอก นะคะ แต่มันจะหมด passion หรือจะรู้สึกเหนื่อย เกมมีได้เป็นช่วงๆนะคะ แต่ถ้าเยอะเกินไปบ่อยเกินไปก็ไม่ไหวเหมือนกัน นะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ โอเค True Love นะคะ Children เห็นไหมบอกแล้วว่ามีความเป็นเด็กค่อนข้างสูง ดังนั้นตัวคุณจะต้องค่อนข้างเปิดใจที่จะยอมรับในความเป็นเขา และตัวเขาก็ต้องเปิดใจเช่นกันที่จะยอมรับในความเป็นคุณตรงนี้มีสัญญาณของรักแท้อยู่บอกเลยว่าถ้าไม่มีสัญญาณรักแท้บางทีคุณอาจจะไม่ทนแล้วก็ได้ คุณอาจจะไปแล้วก็ได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปของกันก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ